ในปี ค.ศ. 1780 ลุยจิ กัลวานี นักชีววิทยาชาวอิตาลี ได้ทดลองใช้ปากคีบโลหะแตะขากบคู่หนึ่งซึ่งวางอยู่ในจานโลหะ เพื่ออธิบายเกี่ยวกับเส้นประสาทและกล้ามเนื้อ ทันใดนั้น ขากบก็กระตุกขึ้นเองได้ ทำให้เขาคิดว่าการกระตุกของขากบน่าจะเกิดจากอำนาจของไฟฟ้า ต่อมา ค.ศ. 1790 อเล็กซานโดร โวลตา นักฟิสิกส์ชาวอิตาเลียน ได้ค้นพบไฟฟ้าที่เกิดจากปฏิกิริยาเคมี โดยนำเอาวัตถุต่างกันสองชนิด เช่น ทองแดงกับสังกะสี จุ่มในน้ำยาเคมี เช่น กรดกำมะถันหรือกรดซัลฟูริก โลหะสองชนิดจะทำปฏิกิริยาทางเคมีกับน้ำยาเคมี ทำให้เกิดไฟฟ้าขึ้นได้ เรียกการทดลองนี้ว่า วอลทาอิกเซลล์ ซึ่งต่อมาภายหลังวิวัฒนาการมาเป็นเซลล์แห้งหรือถ่านไฟฉาย และเซลล์เปียกหรือแบตเตอรี่ ประมาณปี ค.ศ. 1819 ฮันส์ คริสเตียน เออร์สเตด และอังเดร มารี แอมแปร์ ได้มีการนำเสนอทฤษฎีแม่เหล็กไฟฟ้า ซึ่งเป็นทฤษฎีที่ศึกษาเกี่ยวกับปรากฏการณ์ไฟฟ้ากับสนามแม่เหล็ก ต่อมาในปี ค.ศ. 1827 จอร์จ ไซมอน โอห์ม ได้ใช้คณิตศาสตร์ทำการวิเคราะห์วงจรไฟฟ้า หรือเป็นที่รู้จักกันในชื่อกฎของโอห์ม ในปี ค.ศ. 1831 นักวิทยาศาสตร์ชาวอังกฤษชื่อไมเคิล ฟาราเดย์ ได้ค้นพบไฟฟ้าที่เกิดจากอำนาจแม่เหล็ก โดยนำขดลวดเคลื่อนที่ตัดผ่านสนามแม่เหล็ก ทำให้เกิดแรงดันไฟฟ้าเหนี่ยวนำขึ้นในขดลวด ถือเป็นบิดาแห่งวิชาไฟฟ้า ผู้ที่ประดิษฐ์คิดค้นไดนาโม ซึ่งเป็นต้นแบบของเครื่องกำเนิดไฟฟ้าในปัจจุบัน ต่อมาในปี ค.ศ. 1861 เจมส์ คลาร์ก แม็กเวลล์ ได้นำเสนอทฤษฎีแม่เหล็กไฟฟ้า อธิบายความสัมพันธ์ระหว่างสนามแม่เหล็กและสนามไฟฟ้า ปี ค.ศ. 1877 นักวิทยาศาสตร์ชาวอเมริกันชื่อ โทมัส อัลวา เอดิสัน ได้ประดิษฐ์หลอดไฟฟ้าขึ้นสำเร็จเป็นคนแรก และยังได้ประดิษฐ์อุปกรณ์ไฟฟ้าอื่นๆ อีกนับพันชิ้น เช่น เครื่องฉายภาพยนตร์ เครื่องบันทึกเสียง เครื่องอัดสำเนา เป็นต้น ต่อมาเมื่อปี ค.ศ. 1888 นิโคลา เทสลา เจ้าของแนวความคิดเรื่องไฟฟ้ากระแสสลับ ได้ค้นพบมอเตอร์เหนี่ยวนำกระแสไฟฟ้า และสามารถนำมาใช้งานได้เป็นครั้งแรก อย่างไรก็ตาม ทฤษฎีของเทสลามีความขัดแย้งกับทฤษฎีของโทมัส อัลวา เอดิสันโดยสิ้นเชิง ทำให้ในขณะที่โทมัส อัลวา เอดิสันได้รับการยกย่องให้เป็นสุดยอดนักประดิษฐ์ เทสลากลับถูกมองว่าเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่เพี้ยนคนหนึ่งเท่านั้น นอกจากนี้ยังมีนักวิทยาศาสตร์อีกหลายท่าน เช่น อเล็กซานเดอร์ เกรแฮม เบล ผู้ประดิษฐ์โทรศัพท์ มาโคนี นักวิทยาศาสตร์ชาวอิตาเลียน เป็นผู้ค้นพบการส่งสัญญาณวิทยุ ออสโต บราที ผู้ประดิษฐ์หม้อแปลงไฟฟ้า วิทยาศาสตร์ด้านไฟฟ้าเจริญรุดหน้าอย่างรวดเร็ว ไฟฟ้าได้แปลงวิถีชีวิตของคนสมัยใหม่ และถือได้ว่าเป็นแรงขับเคลื่อนสำคัญในการปฏิวัติอุตสาหกรรมครั้งที่ 2 ต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน